วันนี้ป้าจะทำปลานิลต้มปลาร้าหรือปลาร้าทรงเครื่องป้า ป้าใช้ปลาร้านี่ต้มเองนะ หนึ่งน้ำปลาร้าหนึ่งถ้วย ปลานิลหนึ่งตัว ตัวใหญ่นะหนึ่งตัว แล้วป้าก็ใส่หน่อไม้ต้ม ไม้ต้มหนึ่งถ้วย ก็ถั่วฝักยาวห้าฝัก ก็เครื่องเครื่องละลายน้ำแกง มีหอม หอมแล้วก็ปลาโขก มีปลาโขก มีหัวหอม แล้วก็มีกระชายโขก แล้วก็มีกระชายหั่นฝอย ตะไคร้ ข่า พริก ใบมะกรูด เครื่องปรุงป้าไม่ได้วาง เดี๋ยวป้าพาไปทำนะ จ้า ใส่เครื่องจ้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป ใบมะกรูดนี่หลายใบเนี่ยนะ เพราะใบเขาเล็ก ใบเล็กป้าก็เลยใส่หลายใบ กะทิป้าใช้อยู่ห้าร้อยกรัมนะ น้ำปลาร้าป้าใส่ลงไปเลย เดี๋ยวขอคนหน่อยก็ข้น ข้นจ้ะ รอยเขาเดือดกัน จะปลาใส่ ที่โขนแกงไว้นี่จะใส่ เดี๋ยวรายละเอียดลงไว้ใต้คลิปนะ หอมใส่กี่หัว ใส่ปลาโขกลงไปจ้ะ เครื่องแกงแล้ว อุ้ยหลุดหลุดมือ ใส่ปลาจ้า ปลาป้าชิ้นใหญ่ น้ำจะไม่ท่วม เห็นไหม ลงไม่ได้ กระชายหั่นฝอยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ยังคนไม่ได้เนาะรอให้ปลานั่นก่อน รอให้เขาเดือดเดือด เดี๋ยวคนเลือกกดๆเอาเฉย ต้องน้ำเดือดก่อนนะถึงกดได้นะขาว ขาวกินไม่ได้เลยน้ำปลานี่ ตามด้วยหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ แล้วปรุงรสก่อน ใส่ผงปรุง ผงปรุงจ้า หนึ่งช้อน ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ มันจะขอใส่น้ำปลานิดหน่อย เพื่อให้มีกลิ่นหอมของน้ำปลา เดี๋ยวขอชิมก่อนว่าปลาร้าเขาเค็มไหม น้ำปลาช้อนหนึ่ง กะเอาเลย เดี๋ยวรอเดือดมาจะชิม พริกจะใส่ไปเลย พริกนี่ความเผ็ดของเราต้องการเผ็ดเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปเลยนะ พริกอะ แล้วแต่ชอบนะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราไม่ต้องไม่ต้องว่าป้านะว่าใส่พริกเยอะ ใส่น้ำตาลตัดรสนิดหน่อย ช้อนชา เพื่อความกลมกล่อม น้ำมะขามยังไม่ได้ใส่ ใส่ที่หลัง เพราะเดี๋ยวผักแข็งป้ากินไม่ออก ใส่ถั่วจ้า ถั่วป้าก็ใส่ห้าฝักเองนะ เดี๋ยวป้าจะใส่มะเขือเปราะสักสองลูก ว่าไม่ใส่เยอะ เพราะว่า ไม่มีคนกินแล้วเละก็ไม่อร่อย เดี๋ยวขอชิมก่อน เขาเดือดแล้ว ชิมได้แล้ว ขอชิมกันนะ ชิมก่อนจ้า ขาดอะไรจะได้ปรุง เค็มได้แล้ว ขาดเปรี้ยว มะเขือจ้า เขือป้า มะขามจ้า มะขามเข้มข้น ใส่สองช้อนพอ เดี๋ยวชิมก่อน เดี๋ยวเปรี้ยวไปแล้วไม่อร่อย เพราะว่าหน่อไม้ก็มีรสเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ นี่ป้าใส่พริกหนุ่มไหมเพิ่งจะใส่ยังไม่สุก เพิ่มพริกไปอีก ถ้าชิมแล้วขอไม่เผ็ด เอาแล้วเปรี้ยวแล้ว รสชาติได้แล้ว อร่อยแล้วจ้ะ ขอรีไฟนะ ปลาสุกแล้วป้าจะพอแล้ว เดี๋ยวเขาจะเละ เดี๋ยวมะเขือเละไม่อร่อย นี่จ้า เสร็จแล้ว ปลานิลต้มปลาร้าป้าหรือปลาร้าทรงเครื่องป้า เสร็จแล้วนะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจเดี๋ยวชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ กดติดตามช่องให้ป้าด้วยนะจ๊ะ ขอบใจนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า